โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยแล้วก็กลับมาในเกม Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่งโอ้โหช่วงนี้นี่ติดลมนะฮะคึกจัดเปิดได้ตัวละครแบบสมหวังหลายตัวมากนะโกจิต้าบูเปลี่ยนร่างตัวเก่าผมก็ 100% ไปแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ปลดเส้นทางอะไรสักทางเลยก็ได้มา4ตัว ภายในกาชาเดียวไอ้เหี้ยแม่งมาแบบเหมือนแบบ มาแบบโอ้โหเหมือนเป็นตัวแบบหาฟรีอ่ะมาเลยแยะนะฮะนั่นแหละก็เดี๋ยว ผมเหลืออีกตัวที่ต้องไปฟาร์มอีกหลายตัวเลยนะที่ผมต้องไปฟาร์มเนี่ยเยอะมาก นะเหลือตั้งหลายตัวที่ต้องไปฟาร์มนะฮะ LR Bill ยังไม่ได้ไปฟาร์มเลย แล้วก็ลืมบอกนะครับ LR ไอตัวตู้อ่ะไอตัว ตู้เปิดฉลอง5ปี SR 5ใบอ่ะตั๋ว5ใบอ่ะผมเปิดมาเว้ยแล้วผมก็ได้เป็น LR อีกตัวหนึ่งเป็น LR Android นะครับ17 18นะครับแล้วก็16ด้วย นะฮะคือเปิดได้ LR อีกแล้วนะฮะแม่งโชคดีมากนะไม่รู้จะพูดไงพอละเลิกอวยแล้วเลิกขิงก่อนนะก็โอเคคลิปนี้อย่างที่รู้กันข้างต้นนะตรงชื่อคลิปเลยจะมาเปิดกาชาของโกจิต้าและเบจิโต้ คนละ150เม็ดนะฮะ มาเต็มบอกเลยว่าก็คือ300เม็ดนั่นแหละนะเสียประมาณ300เม็ดผมก็จะเหลือประมาณ90เม็ดได้นะครับ ก็พอดีตอนนี้มันเหลืออยู่ โคละ โกจิต้าเหลือแค่ตอนนี้มีอยู่โปรโมชั่น3ฟรี1เหมือนเดิมแต่ว่าเบจิโต้นี่ผมเปิดไปแล้วไงเปิดทิ้งไปแล้วรอบที่แล้วมั้งกลายเป็น2ฟรี1นะก็โอเคนะ โอเคนะครับแล้วก็มากันเลยจริงๆเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปล่าเบจิโต้ก็ได้เพราะว่าผมได้โกจิต้ามาแล้วอย่างที่บอกไปบอกซ้ำแล้วนะนั่นแหละแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรมากแล้วไงคือถ้าเราได้ LR ตัวใดตัวหนึ่งมาเนี่ยระหว่างเบจิโต้หรือโกจิต้านะครับ ถ้าเราได้มาสักตัวหนึ่งอย่างเช่นผมได้โกจิต้ามา1ตัวใช่ไหมเราสามารถไปยืมตัวเพื่อนที่เป็นเบจิโต้มาได้เพราะมันนำให้กับ Final Trump Card เหมือนกันเพราะว่าเป็นผู้นำเดียวกันกับของโกจิต้า5ปีผู้นำสองเนี้ยมันผู้นำคล้ายๆกันก็คือเป็นผู้นำใหม่เหมือนกันเลยนำ 150% ซึ่งคุณเนี่ยดังนั้นเนี่ยคุณได้ตัวตัวหนึ่งมาใช่ไหมคุณสามารถยืมตัวเพื่อนเป็นตัวอีกตัวหนึ่งได้อย่างเช่นผมมีเบจิโต้ใช่ไหมผมไปยืมตัวเพื่อนที่เป็นโกจิต้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งจะเล่นด้วยกันแบบ2ตัวเลยภายใน1ทีมโดยที่คุณไม่ต้องมีตัวละครเพิ่มเลยขอแค่มีคุณมีแค่ตัวเดียวพอแม่งเป็นอะไรที่ดีมากนะกิจกรรม5ปี เนี่ยดีมากงั้นผมก็เลยแบบไม่อะไรแล้วเปิดอะไรก็ได้เปิดไปเถอะเอาอะไรมาก็ได้จังหวะนี้นะครับก็โอเคเริ่มที่เบจิโต้ก่อนเลยกันเพราะว่าผมได้เบจิโต้มาแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นโกจิต้าต่อรอบที่2นะครับก็คือเปิดวันนี้300เม็ดนะครับยาวๆไปมาประเดิม มันติแรกของคลิปนะฮะ คลังยังไม่ได้เคลียร์เลย <laughs> ตัวละครยังไม่ได้เคลียร์เลยนะในคลังเนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดจัดมา เบจิโต้ต่อครับยาวๆผม เปิดแค่2-3รอบพอนะ มี ulti ฟรีอีก ulti หนึ่ง เอ้ย อะไรกัน การเป็นเดี่ยวนี่มัน บินเททางบินคนเดียวเลยนะ อะไรกัน มันเป็นภาษาลับปะวะของทางบันไดอะไรอย่างงี้ปะ ฮะ combination ลับเหรอ โอเคเหมือนจะไม่ได้อะไรนะแต่ก็มีลุ้นนะครับเพราะว่าบางทีมันดูเหมือนไม่ได้อะไรแต่แม่งได้มาก็มีนะอยู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์เป็น LR อะไรเงี้ยมีนะเว้ยไม่ใช่ไม่มีนะมีนะ ก็ไม่ต้องรีบกดก็ได้นะค่อยๆกดไป แต่แบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอกาสไม่น่ามีอะไรน่าจะสูงกว่า โอเค เคฟ้าตัวนี้โอเคปลดไป2เส้นทางนะ อนาคต ECA ได้นะครับอันนี้บอกเลยอนาคตได้ ECA ก็ได้มาก็ดีนะดีดีอันนี้ถือว่าดีอยู่โอเค สลับตู้ เทคนิคการสลับchange สลับไปตู้โกจิต้าโอ้โหกูแม่งเฟี้ยวจริงมายังไง18กับบูนะฮะ combination อย่างนี้คือไม่เข้ากันนะ แต่ผมได้แบบตัวหน้าตู้นะฮะผมจำได้เลย18กับบูเนี่ยหรือว่าจำผิดวะ บางทีผมไม่ combination แล้วผมได้ตัวหน้าตู้ไงประเด็นนะหลายรอบด้วยนะฮะ โอเค สายยะ2ธรรมดานะฮะ มันติดที่2เราจะได้อะไรไหม เหมือนไม่มีแววอะไรมามากนะ รอบนี้เหมือนมันติดที่แล้วเลย ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นโอเค เป็น SSR ของโบตามาเกตะแล้วก็ไซยะ3เบจิต้า ปลดทางเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แต่ตัวก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอกพอเล่นได้โอเคกลางๆอะนะ โอเค2มันติผ่านไปสำหรับ ทั้ง2กาชาคู่หูของเรา <laughs> นะฮะก็ถือว่าเกลือไป2รอบไม่เป็นไร ผมจะเปิดตู้โกจิต้าต่อให้มันเป็นเหลือแค่1รอบเท่ากันนะเหลือ1รอบเท่ากันแล้วค่อยไปฟรี รอบพร้อมกัน โกจิต้า ชึบมา ถ้าได้ โกคูแบ็กลิฟนี่นั่นเลยนะไม่มา <laughs> พูดเฉยๆเป็นลางเฉยเฮ้ย ยังไงอยู่นะมีวิสกับเบจิต้าเหรอ ไม่ใช่คำพูดอะไร ไม่ฟิลโอ้โหนึกว่าจะฟิลเห็นไหมค้างๆนิดนึง เรียกมันซูเปอร์ไซย่าสีลุงแม่งมาเต็มแต่ไม่ฟิลไอ้ห่า ก็ลุ้นไปดิไม่เป็นไรไม่ฟิลไม่เป็นไรมา เหมือนจะ คลิปที่3ของการเปิดกาชา5ปีเหมือนจะเจ๊งว่ะ เชิง3มันตีนี่ก็มาแล้วอะเชิงมันมาแล้วเชิงเกลือเต็มที่เต็มพิกัดเลยมันบอกมึงได้เยอะพอแล้วพอแล้วมึงอะ พักบ้างพักบ้างนะให้คนอื่นอุ้ยบูเท่าเต่า มาเตอร์โรชินะฮะผมไม่เคยมีนะฮะ ก็เป็นท่าแม่ตาย ขังในหม้อนั่นเองว่าข้าวสารใช่ไหม damage 628% นะก็โอเคได้มาตัวใหม่นะครับก็ดีตัวใหม่หนึ่งในคลังของเรานะฮะ โอเค ผมเหลืออยู่200กว่าเม็ดแล้วนะเพชรเริ่มจางหายไปขึ้นทุกทีนะฮะโอเคต่อไปไปย้ายไปตู้เบจิโต้แล้วกันนะ เบจิโต้ผมขอใช้สูตรกันแล้วกันสูตร ปลด3ทีนะเอาเบจิโต้เนี่ยมาปลดเส้นทางได้มีก็ดี นะได้อีกก็ดีนะเอามาอีกก็ดีเอามาดิ <laughs> เอาหมดอ่ะ <laughs> ต้องเอาแล้วแหละเบจิโต้5ปีหาไม่เอาก็บ้าแล้วมา เฮ้ย นั่นนี่อะไรกัน การบินแบบนี้มันอะไรตั้งแต่เส้นทางบินเดี่ยวนะ เกิดอะไรขึ้นกับ แอนิเมชันการเปิดกาชาของผมคลิปนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบินเดี่ยวเงี้ยโกคู นี่มันยังไงวะ <laughs> รู้สึก นิดๆนะรู้สึกแบบ ยังไง ไม่นิดละผมว่าใช่เลยแม่งเกลือแดก จริง16ตัวนี้นะครับ เอาแล้วเอาแล้ว4 5มันติถึงป่ะถึง5ป่ะไม่น่าถึงประมาณ4มันติหน้าตู้ไม่ออกเอาแล้วไงเล่นแล้วไงมาเล่นกันแล้วไง ไม่เป็นไรนะฮะเรามีอีก50เมตร โกจิต้านะครับยังไงเป้าหมายหลักเราก็คือโกจิต้าใช่ไหม ยังมีหวังอยู่อะ มา ลุย ทั้งกับ ทั้งวิสแล้วก็ยำชานะครับ เป็นคามิฮาเมพลังขึ้นเต่าธรรมดา ผมดำด้วยฮะ แล้วก็พลังขึ้นเต่าไม่ยาวด้วยนะ กระจกแตกหนึ่งรอบ หนึ่งรอบด้วย เอางี้เหรอ เหมือนจะไม่ได้อะไรแล้วว่ะ <laughs> ไม่ได้อะไรจริงๆอ่ะอันเนี้ยไม่ได้อะไรจริงๆว่ะ อันนี้คือแบบเต็มที่แล้วนะความเกลือแบบคืบคานมาเต็มที่แล้วจังหวะเนี้ย เบจิต้านี่โอ้โหมาแล้ว เพิ่งเปิดกาชาไปได้ตอนตู้ไหนนะได้มาอีกแล้วนะฮะปลดเส้นทางโอ้ยเกือบ 100% น่ะ ไม่ใช่ดิ2ทาง2ทางปลด2ทางพูดเวอร์เกินโอเคถือว่าดีตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับถือว่าปลดทางไป2ทางก็อัพกระดานครบได้โอเคก็โอเค แต่คือ ยังไม่ได้หน้าตู้เลยฮัลโหล นะขอหน่อยหน้าตู้อ่ะนะครับ โอเคตอนนี้ผมมีตั๋วเบจิโต้เท่าไหร่ โกจิต้า10ตั๋วเบจิโต้เท่าไหร่ครบไหมไม่ครบว่ะ ผมอาจจะเปิดตู้เบจิโต้เพิ่มอีก50เมตรเพื่อให้มันครบตั๋ว เพราะว่าตั๋วฟรีแม่งชอบได้ของดีไงประเด็น โอเคมาเหลือแค่รอบฟรีนะครับเริ่มที่เบจิโต้ก่อน ขอ ใช้พลังก่อน โอเคไปพอแล้วไม่ต้องมากแล้วมึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องพลังหาอะไรของมึงไปกดไปเลยไม่ต้องมากพิธี มา18เบจิต้าฮันบิว เบจิต้า <laughs> อย่างนั้นแหละเพื่อนโอ้ไม้ number one เด้อต้องอย่างนี้ดิวะ ฟิวชั่น ซุปเปอร์เบจิโต้ธรรมดาโอเคอย่างไรก็การันตีหน้าตู้โดคังเฟสนะครับก็โอเคแล้วชื่นใจมาหน่อยเพราะกูเปิดมา 4-5 มันตีไม่ได้เลยเนี่ยหน้าตู้เนี่ย มาเอาลงดาบที่มันตีฟรีก็โอเควะ เป็นอะไรก็ได้มาเหอะนะปลดทางหมดอะตัวอะไรก็ได้เอาหมดเลยในเนี้ยตัวอะไรมาเหอะได้หมด โอเค คิงโค ยังไม่มาว่ะเฮ้ยมาในเลยเหรอ โอเคนะครับเราไป multi ของโกจิต้าต่อแล้วกันโอเคลุย <laughs> เฮ้ยได้จริงเหรอวะ แม่งได้เฉยเลย ปวดทางเฉยเลยโอ้โหลูกรักลูกรักพ่อ โอเคนะครับเมื่อกี้เบจิต้าบินมาโอ้เราข้ามเรื่องเบจิโต้ไปเลยอะ <laughs> ไม่สนใจหาอะไรมันเลยอะ <laughs> ถือว่าโอ้โหโชคดีมากอะได้ LR ปลดทางหนึ่งทาง คือผมไม่ได้คาดหมายอีกหนึ่งตัวนะใช่ไหมปลดทางไม่ได้คาดหมายแต่แม่งได้ว่ะได้ปลดทางอีกทางโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งปลดขี้ไปเลยจังหวะนี้ โอเคเบจิต้าจะฟิวชั่นไหมเพราะเมื่อกี้เห็นเบจิต้าบินผ่านมาอยู่นะครับ โอเค พร้อม1 2 3ไม่ฟิวว่ะแม่งผมดำไอ้ห่า พูดตั้งนานลายอย่างยาวผมดำ ไม่มันก็ไม่ดำแปลงร่างไซย่ารอบที่หลังนี่หว่า จะได้ไหมนะมาดูกันเพราะมันมีลุ้นอยู่ไงอย่างที่บอกมีลุ้นอยู่อุ้ยโอ้โหตกใจเป็นโคคูไคโอเคน ตัวเก่ามากนะ มีลุ้น ECM กัน รออนาคตต่อไป คือคุ้มแล้วอะนะเบจิโต้บู LR เพิ่มอีกหนึ่งทางนะฮะหนึ่งเส้นทางอีกโอ้โหแม่งได้เฉยเลย ไม่ได้คาดหมายจริงๆอะ แล้วก็เบจิต้านี้ปลด 100% เรียบร้อยนะครับผมได้มาปลด3ทางแล้วด้วย ดีปลด 100% เยอะมากช่วงนี้ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ เหลือแค่เปิดตั๋วใช่ไหมผมจะ ยังไงดีวะเนี่ยฮะยังไงดีเนี่ย ผมอาจจะต้องไปเปิด ผมอาจจะไม่รู้ดิเพราะว่าตั๋วของเบจิโต้มันขาดอีกแค่2ตั๋วไงผมอาจจะเปิดตู้เบจิโต้อีกหนึ่งรอบแล้วก็ไปเปิดตั๋วให้มันพร้อมกันกับตู้โกจิต้าเปิดตั๋วนั่นแหละ คือผมอย่างที่บอกยังไงก็ได้ไงตัวอะไรมาก็ได้อะทั้ง2ตู้ผมเอาหมดเลย งั้นผมก็ขอเปิดตู้เบจิโต้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ ขอเลยงบก่อนแล้วกันจริงๆเอาให้มันหมดเลยก็ได้นะงั้นก็ต้องเปิดหมดแล้วนะ แต่เก็บเพชรไว้ก็ดีนะเก็บไว้ใช้เติม stamina บ้างอะไรอย่างงี้ โอ้โห มีลุ้นฟิวชั่น ไม่ฟิวอ่ะ ยังไงก็ได้กูได้ LR 2ตัวฮะ โอเค แต่ดูทรงแล้วโกจิต้าผมน่าจะได้ยากแหละ โอเคนะครับ รอบนี้ไม่น่าจะได้อะไรนะน่าจะเกลือเช่นเคย เกลือแล้วยังไง แล้วไงใครแคร์นะฮะโกจิต้า3ตัวนี้ ปลด 100% อีกปลด 100% เยอะไปปะวะกูเนี่ย ตัวอะไรก็ปลดไม่หมดอ่ะอีกอย่างปลดตัวหาอะไร 100% หมดได้อะไรมา AIR 100% หมดช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ปกติ 100% ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่ผมยากมากตัวหน้าตู้เนี่ยตัวตู้ตัวขังเฟนี่กว่าจะปลด 100% ได้นี่ไอดีผมนี่หายากมากนะมีไม่กี่ตัวในไอดีผมที่ปลด 100% ได้อะ <laughs> แม่งมาเฉยเลย มาหมดอะช่วงนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็ได้ตั๋วมาครบแล้วทั้ง2ตู้เลยนี่11ตั๋วตู้เบจิโต้ <laughs> เบจิต้าอีก16ตั๋วนะฮะก็เหลือเพชร93เม็ดนะฮะ <laughs> 93เม็ดนี่เปิดเบจิโต้2ครั้งก็ฟรี1ครั้งนะแต่โกจิต้าเนี่ย ถ้าจะได้ LR ถ้าจะให้ได้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นตรงตั๋วเนี่ยแหละรอบสุดท้ายแล้วเป็นตั๋วรอบสุดท้ายแล้วจะได้ไหมไม่รู้เหมือนกันมาขอเปิดเบจิโต้ก่อนแล้วกันนะครับ10ใบ โกฮังกับ18นะครับผม คาเมฮาเมธรรมดา เป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดาเหมือนกัน ผมไม่เคยได้แอนิเมชันเซนโอไว้นะ อยากได้บ้าง ได้ไหมลุงบัน มาไซย่า3ให้ของรางวัลอะไรหรือเปล่าให้ดวงเราไหมคูเรลินเกรด R 2ตัวแม่งมาดิ เฟี้ยวปะล่ะ17จาเนมบ้าล้างอ้วน ลูกน้องฟิเซอร์ ใช่ไหม เป็นบูโอ้โหบูตัวนี้เก่ากึกนะฮะสมัย โอ้โหวุ้ยสิไม่มาอีกแล้ว ตัวนี้ปลด 100% ไปแล้วนะในคลิปที่แล้วยังไม่ได้ปลดเลยแต่ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเอามาทำไม อาจจะมาเป็นแบบ ร่าง SR อะไรอย่างงี้ป่ะ นะฮะแต่จริงๆก็ร่างเดียวกันแหละ โอเค10 121มาได้เพิ่ม1ตัวก็จริงๆผมปลดครบไปแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรตอนนี้ โอเค เพชรผมเหลือ93เม็ดแล้วนะจาก900เม็ดโอเคถือว่ายังไงก็คุ้มอะจังหวะนี้นะฮะ มา มันติดสุดท้ายก่อนจะจบคลิปนี้นะฮะเราจะจากไปอย่างสวยงามหรือเปล่ามาดูกันนะฮะมาผมจะขอใช้สูตรของผมเองแล้วกัน ไม่พึ่งใครแล้วนะครับสูตรของผมก็คือกดตรงล่าง TUR นั่นเอง แล้วก็กด Play Super Attack นะครับ สูตรผมเป็นอย่างนี้นะดูแล้วจดจำนำไปใช้นะฮะบอกเลย สูตรในตำนานของผม ไม่เคยพลาดสักครั้งนะฮะผมพูดเลยแล้วก็กดตรงนี้2รอบเพราะเป็นร่าง TUR 1 2แล้วก็กดเลยครับ พอดีเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยไม่ใช่สูตรใครหรอกสูตรกูเนี่ยเพิ่งคิดเลยนะฮะ กดมา เอ้ย <laughs> เอาวะ คามิฮามิ ไม่เหมือนไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้ว สูตรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ยังไงก็ได้อะมาเหอะนะปีโต้2ทาง ดีแล้ว จัดไป เร็วๆเลยรัวๆรัวๆเร็วๆรัวๆเร็วๆรัวๆดิสไอ้นั่นดิสโป นะฮะใช่ไหมดิสโปนะครับรอ ECN ในอนาคตเหมือนกันผมไม่ได้เลยโอเคสูตรของผม สุดยอด นะฮะ ยังไงดี <laughs> ยังไงดี ยังไงดีเอ่ยจะจบเลยไหม มันค้างคา ผมพูดไปแล้วว่าผมต้องเปิดแค่300เม็ดใช่ไหมแต่คือมันค้างคาอยากให้มันจบไปเลยเอาไหมเอาไหม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปเล่นด่านของฟรีเซอร์ก่อนแล้วกันนะฮะก็คือจะมาเล่นด่านแล้วก็ทำคลิปไปด้วยอีกคลิปหนึ่งเลย <laughs> คือเป็นคลิปในกาชาแล้วก็คลิปในเล่นด่านฟรีเซอร์เกณฑ์อาหารอีกคลิปหนึ่งมันจะได้เพชรมา7เม็ดใช่ไหมก็เป็น100เม็ดพอดี เพราะว่าด่านฟรีเซอร์ด่านที่3มาแล้วเป็นประเภทของ Time Travel ด้วยโอเคน่าสนใจ โอเคงั้นผมขอเวลาตัดสักครู่นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าก็คือคลิปฟรีเซอร์แล้วก็มาลงคลิปนี้อีกก็คือคลิปเปิดกาชามิโต้ปิดท้าย ไม่รู้ว่าจะได้ปลดทางเพิ่มหรือเปล่า มีลุ้นอีกทาง จะเอาอะไรเยอะแยะวะกูเนี่ยโอเคนะไปเราไปเล่นด่านฟิเซอร์ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาเปิดกาชาต่อ โอเคนะครับเรากลับมาแล้วสำหรับกาชาของ เบจิโต้บูหลังจากที่ผมไปเล่นของด่านฟรีเซอร์เกณฑ์ทหารมานะก็ต่อจากอันที่แล้วเลยนะฮะต่ออุ้ยเสียงดังเสียงดังลืมลดเสียงต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับก็โอเคนะตามสัญญา แต่จริงๆไม่ใช่สัญญากูสัญญาว่าจะเปิดแค่300เมตรแม่งเปิดหมดเลยนะฮะโอเคเปิดเบจิโต้อีก2 multi แล้วก็ฟรี1 multi นะครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรไหม ผมไม่เหรียญแดงเท่าไหร่แล้วอะดูกัน เฮ้ย เกือบ500นะเก็บไว้ แลก LR ก็ได้แล้วเนี่ย LR ผม จริงๆ LR ผมก็มีนะ L โกฮังกับเซลเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้นะ ถ้าไม่ได้โกจิต้าเนี่ย ผมจะเก็บไว้แลกโกจิต้าตอนตู้ฮาราบะมานะตอนมาใหม่ ซ้ำสอง หรือผมจะแลกโบลี่ก็ได้เพราะโบลี่ผมไม่มีแล้วผมอยากได้ด้วยโบลี่เนี่ยแต่มันจะคุ้มเหรอวะ มันก็ตัวมันเก่าอ่ะมันไม่คุ้มปะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็นสายฟรีไงผมไม่ควรจะแลกตัวละครประเภทมากกว่า LR นะควรจะแลก LR มากกว่าแต่จริงๆผมไม่อะไรไง จะแลกเป็นเบจิโต้บูปลดทาง2ทางก็ได้ผมยังไม่อะไรเลยเนี่ยเพราะมันเก่งตัวมันเก่งไงปลดมา2ตัวอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรมาเราเลิกพูดมากก่อนแล้วกัน อีกเซ่ พูดอะไรของกูเนี่ยไป จะได้มาปลดเส้นทางอีกทางไหมครับผมมาดูกันนะฮะ combination ที่ไม่ combination กามีฮาบีห้าธรรมดา ไปเลย แม่งชอบเป็นซูเปอร์ไซย่าตอนล่างผมดำไม่รู้เป็นโรคอะไร ผมดำมันก็เป็นซูเปอร์ไซย่าชอบกวนนี่ฮะ ผมไม่ค่อยชอบแอนิเมชันนี้เท่าไหร่นะที่แบบว่าเป็นผมดำแล้วก็ลากมาเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ลากมาแล้วก็เวลาปล่อยเป็นซูเปอร์ไซย่าไม่ค่อยชอบนะมันดูแบบไม่รู้เหมือนกัน เหมือนให้ความหวังแล้วก็จากไป ให้ความหวังแบบกระจกแตก2รอบอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคเราได้เป็น โอเค <laughs> ก็ถือว่า โอเคโอเคโอเค นะฮะ บูวันนี้ปลดทางได้อยู่แต่โกคูเนี่ยมีแล้ว ซึ่ง ลุยต่อ มันยังไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย มา เอาเป็นทั้งปลดทางก็ได้ทั้งเขียวอะไรเงี้ยนะได้ก็ดีเลยอุ้ย ฟิวชั่นไหมทั้งกับเบจิต้ามัน combination ไหม โอวาริดะเอาว้าโอวาริดะว้า ฟิวชั่นกลายเป็นซูเปอร์เบจิโต ซูเปอร์เบจิโต สำเนียงมาเต็มฮะ ตัวอะไร จะเป็นตัวอะไรกันเชียว ถ้าเป็นเบจิโต้ LR นะ เบจิโต้ ปลดเส้นทางวะสมหวังเอาวะผมหวังว่าจะได้ปลดเส้นทางก็ได้ปลดอะอย่างน้อยก็ได้ปลดอะดีดีดีแล้วดีแล้วนะอันนี้ดีแล้ว เบจิต้ามาจินปลด 100% 100% แล้วเพราะว่าผมมีอยู่ 79% แล้วก็ยังไม่ได้ปลดเส้นทางจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนนี้ผมก็ได้มาสำหรับเบจิต้ามาจิน ปลด 100% ได้แล้ว <laughs> โคตรดี โอเคโอ้โหลูกน้องของบาร์บี้ดี้มาเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเชี่ย มันจะมาอีกเหรอ โกฮังปลด1เส้นทาง มึงสุดจริงว่ะ5 ปีนี่แม่งของจริงบอกเลย ว่าของจริงที่สุดที่กูเคยเปิดมาแล้วนะ แต่จริงเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าเพจผมเยอะแหละผมเลยได้เปิดเยอะไงมันมีโอกาสเปิดได้ตัวละครมากกว่า แต่คุ้มอะ คุ้มแบบปลดเส้นทางอะ5 ปีก็ปลดโกฮังก็ปลดโกฮังยังไม่เคยได้แม่งปลดอีกแล้วอะดีไหมล่ะ แล้วโกฮังผมอยากได้เลยไง คุริลินทั้งวิสเจ้าสึอเวนเจอร์ อีเค วิสหน่อยวิสจอยเวลา วิส ท่านวิส <laughs> ก็เกินไปจะวิสมาอีกรอบนึงอ่ะโอ้โหร้องกินลั่นบ้านมาเลย โอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะ อุ้ยโกฮัง LR นั่นเอง โกฮังซ้ำกับอันที่แล้วเลยแม่งเป็นโกฮังเหมือนกันแต่เป็นโกฮังสีม่วง ตัว LR โทฮังเนี่ยแต่ตัวนี้ได้ EZA นะเก่งอยู่เหมือนกัน ปลดทางได้เป็น1ทางใช่ไหม โอเค ก็โอเคนะครับโดยรวมแล้วเนี่ย950กว่าเม็ดใช่ไหม ก็ โคตรจะดีเลยผมบอกเลยว่าโคตรจะดีเป็นการเปิดกาชาเฉลิมฉลองที่ผมว่าน่าจะดีสุดแล้วแหละเพราะว่าอย่างที่ว่าแหละผมมีเพชรเยอะไงมันเลยมีโอกาสได้ตัวละครเยอะมากกว่า การที่ผมเปิดมาร้อยไปแล้วในกาชาต่างๆดูดิบูเนี่ยดูกี่รอบกูก็หลอนเนี่ยบู4ตัวฮะ LR 3ปีนะครับเบจิโต้นะฮะแล้วก็พวกตัวละครจากตัว SR เป็น LR มาอีก2ตัวแม่งโชคดีมากแหละจริงนะ มีอะไรอ่ะเบจิโต้ปลดทางอ่ะนี่ก็ดีเหมือนกันปลด1เส้นทางก็โอเคแหละมั้ยมีลุ้นให้คิดอยู่เหมือนกันก็โอเคจะได้ไม่ต้องไปแลกเบจิโต้เพิ่มอีก1ตัวนะครับจะได้ต้องมาแลกเพิ่มมันปลดเส้นทางนะมันจะเสียเหรียญแดงเอาก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็ถือว่าดีแล้วที่ผมได้เบจิโต้มา โกฮังก็ปลด1เส้นทางโคตรแจ่มบอกเลย โคตรจะเฟี้ยวเงาะเบจิต้าก็ปลด 100% หลายตัวที่ผมได้มาโคตรดีเลยจริง ยิ้มอ่ะนะฮะ แล้วก็เบจิโต้ TQ ปลด2เส้นทางนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเก่งเก่งมากนะ โอ้ยพูดมั่วแล้ว <laughs> ผมปลดไปแล้วแหละนะปลดไปแล้วเบจิโต้บู LR เนี่ย อยู่ไหนว่านี่ไง ก็โอเคนะเดี๋ยวผมขอเวลาไปฟาร์มสักครู่ก่อนแล้วกันสำหรับเบจิโต้บูนะค่อยมาทำการเล่นในด่านของแบบด่านใหม่แล้วกันเป็นด่าน ของ ร้านบอลซูเปอร์ด่านใหม่ที่มันมาในอีเวนต์ของมังกรอ่ะไอ Infinite Dragon Series แหละเดี๋ยวค่อยมาเล่นกันนะว่ามันจะยากขนาดไหนแล้วก็จะไปลุยใน boss rush ด้วยนะครับเอาตัวเพื่อนเป็นอวาโคจิต้าบูนั่นเองนะฮะก็โอเค คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ